สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาสาธิตวิธีการเขียนคำขอเบิกเงิน นะครับ เป็นการเบิกค่าใช้จ่ายนะครับโดยการ ใช้บัญชี เจ้าของนะครับหรือว่าบัญชีหัวหน้าเนี่ย เป็นบัญชีที่กด สร้างคำขอเนี่ยให้กับพนักงานโดยตรงนะครับโดยที่พนักงานไม่ต้องกดสร้างคำขอเองนะครับ ก็วิธีการ เข้าไปตั้งนะครับหรือว่าเข้าไปเพิ่มคำขอเนี่ยให้ไปที่เมนูคำว่าทีมงานนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าค่าใช้จ่าย และเบิกเงินนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อคำว่า สร้างนะครับผม กด drop down มาแล้วก็เลือกคำว่า สร้าง ค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เลือกพนักงาน คนนั้นนะครับผมที่เราจะ สร้างคำขอให้เขา นะครับก็กดเลือกปุ๊บแล้วก็ใส่หัวข้อเลยนะครับอันนี้ผมจะสร้างเป็น ค่าอุปกรณ์นะครับโอเค ใส่เป็นหัวข้อเป็นค่าอุปกรณ์ เบิกค่าอุปกรณ์ แล้วก็เลือกวันที่ใช้จ่ายนะครับ ก็จะเป็นวันนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อเป็นนะครับ ค่าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ ราคาไปนะครับ ใส่เป็น500 บาทนะครับ เราจะ เพิ่มแค่1รายการหรือว่า2รายการก็ได้นะครับบางทีอาจจะมีใบเสร็จ2ใบนะครับแบบไปซื้อ2ที่เงี้ยแล้วก็ ใส่เป็นค่าอุปกรณ์เพิ่มอีกรายการหนึ่ง แล้วก็ใส่จำนวน เงินเข้าไปอีกก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นใบเดียวเลยแต่ว่า แบบรายการเดียวแต่ว่ารวมยอดมาอะไรแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นต่างรายการก็ได้นะครับค่าเดินทางอะไรเงี้ย ก็ทำให้มันแบบว่า รวมในใบเดียวเลยก็ได้แต่ว่าชื่อหัวข้อนี้อาจจะทำให้มัน ตั้งชื่อให้มันแบบควบคุมหน่อยนะครับอันนี้ผมตั้งแบบเฉพาะเจาะจงเป็นค่าอุปกรณ์เลยผมก็จะเลือกแค่ อุปกรณ์อย่างเดียวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถแนบไฟล์ได้เป็นไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์ PDF ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบแนบให้ดูนะครับ ผมแนบเป็นรูปภาพนะครับพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กด สร้างเลยนะครับ โอเคการสร้างปุ๊บเนี่ยมันก็ยังจะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ทาง หัวหน้าเนี่ยก็ไปกด ชำระเงินนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบข้อมูลอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า พอตรวจสอบเสร็จแล้วก็กดชำระเงินนะครับเราจะชำระเป็นการโอนหรือว่าเงินสดก็ได้ถ้าเงินสดปุ๊บเราก็เลือกวันที่ ทางเราเนี่ยเป็นคนชำระให้กับพนักงาน เราก็กด บันทึกได้เลยนะครับส่วนถ้าเลือกเป็นเงินโอนปั๊บนะครับ เราก็จะขึ้นเลขบัญชีของพนักงานคนนี้นะครับ เราก็ทำการ โอนเงินแล้วก็ใส่สลิปแนบเข้าไปนะครับ จะใส่สลิปแนบ โอเคพอใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็กดบันทึกเลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ชำระเงินเรียบร้อยนะครับสถานะนี้ ตรวจสอบได้นะครับ มีแบบถ้าเกิดมีสลิปแนบไว้ก็จะมีแบบบันทึกตัวสลิปนี้ให้เรากดดูอะไรแบบนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ